ทำไมแพ้เหรอ
จะเป็นการพบกันนะครับของป่าไม้นะครับจะพบกับชุมชนพ่อค้านะครับ
ไปต่อไปต่อลูก เล่นดีมากดีมาก
คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นไทยราชคีรีนะครับพบกับรวมไทยสี่ส่วนรุ่นอายุ 15 ปีนะครับจะเป็นป่าไม้นะครับพบกับชุมชน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็
ไปต่อไปต่อ
คู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของรวมไทยสี่นะครับพบกับไทยราชคีรี ฟุตบอลหญิงนะครับ
FC FC
ลงไปทำไมลงไปทำไมด้วย
ในคู่แรกเลยนะครับเป็นป่าไม้นะครับ พบกับต้นกล้าสอง
หล่อที่สุด
คู่ที่สองนะครับจะเป็นรวมไทยสี่นะครับพบกับป่าไม้ แต่รุ่น15 ปีหญิง
เฮ้ยปรบมือให้เราหน่อยส
ไทยห้าพบกับชุมชนพ่อค้า
ิ
แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นรวม ไทยพัฒนาสี่นะครับพบกับไทยราชคีรี
หนึ่งสองสามโอเค
นะครับตามการแข่งขันต้นๆในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับขอนักเรียนนะครับเก็บขยะบริเวณรอบเต็นท์อำนวยการด้วยนะครับแล้วก็เดินไปเจอขยะนะครับก็หยิบติดไม้ติดมือไปทิ้งถังขยะให้หน่อยนะครับ
อ่ะเด็กๆเก็บขยะหน่อยยุพินเก็บขยะหน่อยค่ะ
ที่นั่งอยู่บริเวณด้าน ข้างๆนะครับหรือระหว่างทางเดินกลับนะครับถ้าเจอขยะก็ขอความ
เฮ้ยไปไหนกันนะไม่ถ่ายรูปรวมเหรอ
ร่วมมือนะครับเก็บขยะให้ด้วยนะครับ
<laughs> กลับกันเลยเหรอ ใครมารับหนู โอเคถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามโอเค โอเคเรากลับกับใครแม่กลับ กับเพื่อนหรือกลับคนเดียว โอเคค่ะ อ่ะสองสาว หนึ่งสองสาม มาดิเตชิดมาถ่ายรูปนะ เราไม่ถ่ายรูปเลยอะ มาใกล้ๆหน่อยเตชิดโอ้โหหนึ่งสองสามสามสาม มามามา มาตี หนึ่งสองสาม ไม่ได้ถ่ายรูปกับนักกีฬาเลย
คุณมัดวันนี้ผู้ปกครองไม่มารับแล้วมั้ย
มา
ฮะ
อ๋อไม่มาค่ะวอลเลย์บอลนะไม่มาแล้วค่ะ
เออไม่ได้ละ
ไม่บางคนมารับกลับแล้วค่ะ
บอกเราแล้วใช่ไหม
บอกแล้วค่ะ
โอเค
วันนี้รถโรงเรียนแล้วค่ะ
แล้วชุดสองคนนี้ล่ะผู้ปกครองมาเหรอ
ไม่ค่ะน่าจะไปเข้าห้องน้ำค่ะคุณนะ
เช็คด้วยนะ
ค่ะ
เมื่อวานนะสมืดเลย
<laughs>
จริงไอ้15 ปีหญิงมึงได้เตะสักนัดหรือยังวะ
ยังครับผม
เตะได้นัดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เตะเลยครับ
เก็บไว้กับตัวก็ได้มาไว้กูก็ได้
อ๋อ พี่พงษ์ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอคะ
ใครเอารถมาไอ้พงสุรินทร์
ค่ะ
เอารถมาเอง
น่าจะใช่ค่ะคุณนะ